หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับกับผมแอดมินเพจธรรมะวัดบ้านกระบอกนะครับ พามาดูที่กระปี่ภูมิโรงครัววัดศรีบุญเรืองนะครับ นี่ครับแม่ครัวกำลังเตรียมกับข้าวเตรียมภัตตาหารนะครับ แม่ครัวผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังนะครับ กำลังยุ่งกันเลยนะครับแม่ครัว เดินโลดแม่เดิน แม่ครัวกำลังเตรียมกับข้าวถวายพระสงฆ์นะครับ วันนี้เป็นวันงานปฏิบัติธรรมวันสุดท้ายนะครับ พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเพื่อจะออกอาพานกรรมนะครับ วันนี้ นี่ครับจะแยกเป็นสองกระปี่ภูมิโรงครัวนะครับ ทางนู้นเป็น เอ่อทางโรงครัวข้างนอกเป็นผัดกับข้าวครับ อันนี้เพิ่งเตรียมใส่พาข้าวนะครับ แม่ครัวเพิ่งเตรียมพาข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พาข้าวเตรียมตัวขึ้นโต๊ะแล้วนะครับ แม่ครัวผู้ตื่นก่อนนอนทีหลังจริงๆนะครับ วัด ศรีบุญเรืองนี้นะครับ